ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีสิงห์ได้แก่ Judgment, Two of Pentacles, Three of Chalices, Death, the Lover, Two of Swords, the World, Six of Chalices, Queen of Chalices, Six of Pentacles and Two of Chalices เอาล่ะ ชาวราศีสิงห์คะ มาฟังความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์เรื่องมีอยู่ว่า เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีความรักแล้ว ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และอาจารย์พูดถึงปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้ ถ้าชาวราศีสิงห์คนใดมีเรื่องบาดหมางใจกับคนรัก แม้ว่าวันนั้นที่เกิดเรื่อง คุณโกรธโมโหเขาแทบตาย และคิดว่าจะไม่มีวันให้อภัยเขา แต่พอวันเวลาผ่านไป ทั้งคุณและเขาใจเย็นลงแล้วและพอคุณมานั่งคิดทบทวนถึงเรื่องราวบาดหมางใจกัน คิดไปคิดมาคุณตกผลึกในใจได้ว่า จริงอยู่ว่าคุณกับเขามีปัญหากัน และปมปัญหายังไม่สามารถแก้ไขให้จบสิ้นไป แต่ว่าคุณนึกถึงสายใยความผูกพันต่อกันมากกว่า ฉะนั้นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นยังไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะเอามาเป็นเหตุผลในการร้างลาเลิกรากัน แต่ถ้าคิดจะคืนดีกันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าคุณกับเขาคืนดีกัน แน่นอนว่าคุณก็กลับไปอยู่ในจุดเดิม คุณเลยต้องย้อนถามตัวเองว่าคุณพร้อมไหมที่จะกลับไปอยู่ในจุดเดิม ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ใจ เสียใจ น้อยใจ และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะแก้ไขปัญหานั้นให้จบสิ้นไปได้ ตอนนี้คุณลังเลใจค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่ บางวันคุณคิดถึงเขาแทบขาดใจ อยากคืนดีกันเร็วๆ แต่พอนึกถึงปมปัญหา ก็ทำให้คุณยับยั้งชั่งใจเอาไว้ค่ะ เมื่อคุณลังเลใจแบบนี้ จึงขอคิดทบทวนให้แน่ใจอีกครั้งค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าตกลงแล้วคุณจะกลับไปคืนดีกัน หรือว่าปล่อยเลยตามเลย แยกกันอยู่แบบนี้แหละดีแล้ว อาจารย์จะพูดถึงเมื่อเวลาที่คุณห่วงหาอาทรคิดถึงกันก่อนนะคะ แน่นอนว่าก็ย้อนกลับไปนึกถึงวันเวลาที่เราเคยมีความสุขร่วมกัน ซึ่งชาวราศีสิงห์กับคนรักต่างก็มีสายใยความผูกพันต่อกัน คุณอยากจูงมือคนรัก พากันเดินข้ามอุปสรรคปัญหาไปให้ได้ และคุณอยากจะรู้ว่าเขาคิดเหมือนคุณไหม ถ้าหากว่าเขาคิดเหมือนคุณ การคืนดีกันก็คงจะง่ายกว่านี้ เพราะว่าการตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง ทั้งสองคนต้องร่วมกัน อยากให้ใจคุณและใจเขามีความคิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฉะนั้นคุณอยากจะรู้เหลือเกินว่าใจเขาคิดอย่างไร เขาอยากจะคืนดีกันไหม ไม่รู้ว่าป่านนี้คนรักเขาลืมเลือน ปัญหาที่บาดหมางใจกันแล้วหรือยัง แน่นอนเมื่อคุณได้ไพ่เดท ไพ่เดทมีความหมายว่าคุณจะต้องจบปมปัญหาที่ทำให้คุณกับคนรักบาดหมางใจกัน คุณและคนรักต่างขยาดกลัวซึ่งกันและกัน อาจหมายถึงพฤติกรรม dark side ด้านมืดของกันและกันก็ได้ค่ะ แน่นอนว่าพฤติกรรม dark side ด้านมืดนั้น เรามีกันทุกคนนะคะ คู่รักทุกคู่เมื่อผ่านพ้นช่วงโปรโมชั่นไปแล้ว แน่นอนทั้งคู่ก็จะเห็นอุปนิสัยใจคอความเป็นตัวตนธาตุแท้ของกันและกัน และพฤติกรรมที่แสดงความเป็นตัวตนธาตุแท้ทางด้านลบ คือพฤติกรรม dark side ด้านมืดที่ทำร้ายซึ่งกันและกัน จนทำให้ทั้งสองคนทนกันไม่ได้ เรื่องราวเลวร้ายเกาะกินหัวใจคุณตลอดมา อย่าได้ทนทุกข์กับเรื่องราวนั้นอีกเลยค่ะ ทิ้งมันไปเสีย และก็เลิกขยาดกลัว พฤติกรรม dark side ด้านมืดของกันและกัน เปลี่ยนความขยาดกลัว ให้กลายมาเป็นการยอมรับ และพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าเขาคิดเหมือนคุณทั้งหมด คุณก็คงจะดีใจนะคะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์อยากรู้ใจคนรักเหลือเกินค่ะ ว่าเขาจะคิดเหมือนคุณหรือไม่ และแน่นอน ยิ่งคุณอยากรู้ ยิ่งทำให้คุณอยากเจอเขาค่ะ ในเดือนมีนาคม ราศีสิงห์รู้ไหม คุณได้ไพ่ที่มีความหมาย บ่งบอกถึงความรักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆราศีอื่น มาส่องดูวิดีโอคลิปของคุณ เขาคงอิจฉาคุณน่าดูเลยนะคะ ราศีสิงห์คะดูไพ่ในมืออาจารย์ นี่คือไพ่ The Lover นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจิตรกรมักวาดภาพ เป็นหญิงชายคอเคลียร์กัน เพราะว่าความหมายของไพ่ The Lover คือ Passion แรงปรารถนาความต้องการ อยากอยู่ใกล้อยากสัมผัส อยากใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกัน เวลาที่คนรักมีเรื่องบาดหมางใจกัน ตอนนั้นมีอารมณ์โกรธมาก อะไรก็ฉุดไม่อยู่ทั้งนั้น เกลียดขี้หน้ากันเหลือเกิน อยากจะไปให้พ้นพ้น ตอนนั้นมันช่างมีศักดิ์ศรีมีอีโก้ล้นพ้นใช่ไหมคะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินออกจากบ้านไป แต่พอก้าวขาออกจากบ้านไปแล้ว วันเวลาผ่านไปใจเย็นลง และรู้ใจตัวเองว่ายังมีสายใยความผูกพันต่อกัน ยังตัดกันไม่ขาด ลืมกันไม่ลง แต่ครั้นจะให้หิ้วกระเป๋ากลับคืนมา ก็ทำไม่ได้อีกค่ะ เกิดมีศักดิ์ศรี กลัวเสียหน้า กลัวเสียศักดิ์ศรี ใจหนึ่งก็คิดถึง คิดถึงกันใจแทบขาด แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ตอนนี้ชะตาฟ้าลิขิต มัดมือชกให้เลือกสองเส้นทาง อาจหมายถึงว่า ถ้ายังไม่อยากคืนดีกันตอนนี้ ก็คงทุกข์ทรมานกับการคิดถึงกัน ส่วนเส้นทางที่สอง ถ้าหากว่าคืนดีกันในเมื่อว่าปัญหายังไม่สามารถแก้ไขให้จบสิ้นไป ก็เทียบเท่ากับไปอยู่ในจุดเดิม ที่มีแต่ความทุกข์ใจ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องราวดราม่ามากมาย ทั้งหมดนี้เป็นความคิดสับสน ว้าวุ่นอยู่ในใจ และต้องการเวลาไต่ตองวิเคราะห์ให้แน่ใจเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป จะได้ไม่เสียใจภายหลัง คราวนี้ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ว่าอาจารย์คิดว่าทั้งคู่นะคะ คงใช้เวลาการไตร่ตรองตรึกตรอง ถึงเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่บาดหมางใจกัน ว่าตกลงแล้วเราใช่คู่แท้กันไหม อันว่าคู่แท้นั้น เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการดูดวงนะคะ เราควรหยิบยกเรื่องจิตวิทยามาพูด เพราะถ้าเราตระหนักว่าเหนือกว่าคำว่ารัก คือทั้งสองคนต้องสามารถเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้กันได้โดยไม่มีเงื่อนไข ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน รักกันอย่างมีเงื่อนไข ไม่ใช่รักแท้ค่ะ เพราะว่ารักแท้คือการเสียสละ การเสียสละก็คือ ต้องการจะเติมเต็มชีวิตที่สมบูรณ์แบบให้กันและกัน ซึ่งประเด็นนี้ราศีสิงห์คิดหนักมากค่ะ คุณกังขาในใจเหลือเกินว่าเราทั้งสองคนจะสามารถเติมเต็มชีวิตที่สมบูรณ์แบบให้กันและกันได้ไหม ราศีสิงห์คะแม้ว่าคุณจะได้ไพ่ The Lover ที่มีความหมายว่า Passion แรงปรารถนาความต้องการ มีจิตพิศวาสต่อกัน แต่ไพ่ The Lover ยังพ่ายแพ้ ไพ่ The World ค่ะ ความรักแบบ The World หมายถึง ความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรับผิดชอบ จิตรกรจึงวาดภาพ เป็นหญิงชายแบกลูกโลกเอาไว้ แล้วก็มีเด็กขึ้นไปนั่งเล่นคุณคงไม่ปฏิเสธว่าแม้ว่ารักกันแค่ไหนก็ตาม แต่เราต้องได้คนที่เขารับผิดชอบชีวิตเราด้วย ดังนั้นปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ก่อนที่เราจะกลับมาคืนดีกัน เราต้องตกผลึกในใจให้ได้ก่อนว่า เขาจะดูแลเราไหม และถ้าหากว่าตอนนี้ชีวิตเราลำบาก เขาจะรับผิดชอบชีวิตเราไหม เขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราไหม เชื่อว่าเวลานี้ทั้งคู่คงขอเวลาไต่ตองตึกตรองดูก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะกลับมาคืนดีกันไหม สุดท้ายชาวราศีสิงห์คะ ทุกวันนี้ทั้งคุณและคนรัก ต่างก็เห็นพฤติกรรม dark side ด้านมืดกันหมดแล้วนะ คุณเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างไร รู้จักกันดีแล้ว และเมื่อรู้จักกันดีแบบนี้ ก็ทำให้คุณระมัดระวังในการสื่อสารกัน พยายามยับยั้งชั่งใจ ไม่แสดงพฤติกรรม dark side ด้านมืดต่อกัน ในเมื่อว่ารู้แล้วว่า ถ้าเราเอาแต่ใจตัวเอง คิดถึงแต่ตัวเอง เราจะพลั้งเผลอ แสดงพฤติกรรม dark side ด้านมืดออกมา แล้วพฤติกรรมนั้นก็ไปทำร้ายคนรัก ดูเหมือนว่าราศีสิงห์กับคนรักกำลังจะประสานรอยร้าวให้กลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ และกำลังรักษาแผลใจซึ่งกันและกัน ทำไมอาจารย์พูดแบบนั้น ราศีสิงห์ได้ไพ่ที่มีความหมายดีอีกแล้วค่ะ ใครๆก็อยากได้ไพ่ใบนี้ สุดท้ายราศีสิงห์ได้ไพ่เนื้อคู่ค่ะ อาจารย์จะอ่านตีความหมายไพ่ใบนี้ให้ลึกลงไปอีก เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจมากกว่าคำว่าเนื้อคู่ แท้ที่จริงไพ่ใบนี้มีความหมายว่าการปลองดองค่ะ รวมสองสิ่งให้กลายเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ด้วยการที่จะต้องมีความยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ค่ะ นั่นคือการที่เราจะต้องสามารถอดทนกับความขัดแย้งได้ ถ้าคิดว่าคำพูดอะไรที่จะส่อให้คนรักเข้าใจผิด หรือทำให้คนรักเสียใจ ต้องยอมที่จะกักเก็บเอาไว้ไม่พูดออกมา แน่นอนว่าต้องนึกถึงหัวอกเขาหัวอกเราค่ะ เอาล่ะชาวราศีสิงห์คะ เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีสิงห์ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ Reconciliation ถ้าวันนี้ราศีสิงห์กับคนรักต่างตกผลึกในใจได้ว่า คุณยังมีสายใยความผูกพันต่อกัน ยังตัดกันไม่ขาด ยังลืมกันไม่ลง ถ้าเราจากกันทั้งๆที่เรายังรักกัน มันน่าเสียดายมาก ฉะนั้นถ้าคุณเห็นคุณค่าสายใยของความผูกพัน มากกว่าการมีศักดิ์ศรีมีทิฐิ แล้วในที่สุดก็กลับมาคืนดีกันได้ค่ะ อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีสิงห์ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีสิงห์ในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ